หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะคุณผู้ชมนดุจเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเพียบเลยนะคะสำหรับ Lenovo Legion Duel ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณที่กำลังจะซื้อ ASUS ROG 3 Black Shark หรือว่า Red Magic 5S เนี่ยมาเป็นตัวนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน จะมีทีเด็ดขนาดนั้นจริงหรือเปล่า คุณผู้ชมเลือกอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้เขาทำได้ดีขนาดไหนกับรีวิว Lenovo Legion ค่ะทุกคนพร้อมกันแล้วอิชม เป็นยังไงบ้างคะกับ intro ใหม่ของเราสวยงามไหมโอ้โห คือแบบพี่บาร่าเขาตั้งใจทำมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ๆแล้วกันในปี 2021 นะคะสำหรับเรื่องของ intro ใหม่ ใครที่ยังคุ้นเคยกับเรื่องราวของ intro มาเนี่ย ปีนี้ก็ได้ยินทุกคลิปแหละเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะผู้ชมเนี่ยนดุขออนุญาตไม่ลง detail เยอะในเรื่องของสเปคนะคะเพราะว่าเราได้ทำไว้แล้วในตอน preview นะคะแล้วก็แกะกล่องไปเรียบร้อยแล้วว่าสเปคเขาเป็นอย่างไรบ้างคราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเลย เริ่มต้นจากการออกแบบของเขาก่อนในบรรดา gaming phone ทั้งหมดที่นดุจมีอยู่ในมือนะคะไม่ว่าจะเป็น Red Magic 5S ROG 3 หรือแม้กระทั่งตัวของ Lenovo Legion ตัวนี้นะคะนดุจจะไม่มี Black Shark ตัวเดียวเนี่ยในการจับถือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังขอยืนยันนะคะว่ายังคงชอบ Red Magic 5S มากที่สุดอยู่ดี ในขณะที่ตัวของ Lenovo Legion เนี่ยถ้าจะเทียบกันกับ ROG 3 นะคะก็ชอบ Lenovo Legion มากกว่า ในการจับถือต่างๆเนี่ยนะคะนดุจว่าตัว ROG Phone 3 เนี่ยมีความใหญ่แล้วก็ค่อนข้างหนา แล้วก็หนักนะคะพอสมควรเหมือนกันทำให้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนดุจกลับชอบ Red Magic 5S เนี่ยมากที่สุดเลยนะคะ คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการระบายความร้อนเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในบรรดาทุกรุ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยขอ confirm เลยว่า Red Magic 5S กับ Lenovo Legion เนี่ยเป็น gaming phone 2 รุ่นนะคะที่ดูจับแล้วเนี่ยความร้อนน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับ ROG 3 เนี่ยบอกได้เลยว่า ROG เนี่ยร้อนกว่า แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกันระหว่าง ROG Phone 3 แล้วก็ Lenovo Legion แล้วก็ Red Magic 5S เนี่ยต้องบอกว่าไล่ตามนั้นเลยนะคะ ROG Phone 3 เนี่ยจะร้อนแรงที่สุด แล้วก็ตัว Lenovo Legion เนี่ยจะอยู่กลางๆหน่อย แล้วก็ Red Magic 5S เนี่ยจะควบคุมความร้อนได้ดีที่สุดในบรรดาทั้งหมด 3 ตัวนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าการระบายความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยทางด้านของ ROG Phone 3 เนี่ยอาจจะทำได้ดีน้อยที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องคิดเหมือนกันนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะวัสดุด้านหลังของเขาเนี่ยคายความร้อนได้เยอะกว่าอันอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญ ROG Phone 3 มีพัดลมแถมมาให้ในกล่อง ซึ่งเรื่องปัญหาความร้อนนั้นก็แทบจะหมดไปเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าแม้ว่าคุณจะติดพัดลมเนี่ยแล้วคุณจับมันอาจจะยังร้อนใช่ไหมคะใน ROG Phone 3 แต่ว่ามันไม่โดนแล้วไงคะเพราะว่าพัดลมมันบังอยู่ดังนั้นตรงนั้นก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไหร่ แต่ว่าพูดให้ฟังว่าความร้อนจะอยู่ประมาณนี้ ตัวความร้อนในการเล่นเกมเป็นอย่างไรขออนุญาตตัดภาพตอน Gaming Test มาให้ผู้ชมได้ดูเนาะสำหรับ Gaming Test นะคะผู้ชมได้ดูทำงานทดสอบหลากหลายเกมมากๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกเกมเนี่ยมีความลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยแม้ว่าเกมที่แบบต้องใช้กราฟิกสูงๆหนักๆเนี่ยความร้อนจะขึ้นมาอยู่ประมาณ 40 นิดๆเท่านั้นเองนะคะถือว่าน้อยที่สุดแล้วเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าปกติเกมแบบเผาเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างกินทรัพยากรเครื่องแล้วก็ความร้อนเครื่องเนี่ยต้องขึ้นสูงมากๆและบอกว่าเอ๊ะเราไม่อยากให้มันร้อนเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นดุจจะยังคงยก quote คำพูดของเด็กคนหนึ่งมาพูดกับคุณผู้ชมตลอดเวลาว่าถ้าเกิดคุณอยากจะให้เครื่องมันแรงแล้วมันเย็นมันตรงข้ามกันเป็นไปไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้น Gaming Phone จะใส่ตัวระบายความร้อนอย่างหนักมาทำไม Red Magic จะใส่พัดลมข้างในมาทำไม ROG Phone 3 จะมีพัดลมติดข้างนอกทำไมดังนั้นคุณผู้ชมบอกเลยว่าการเล่นเกมต่อเนื่องนานๆกราฟิกหนักๆสูงๆอย่างไรก็ตามแต่มันจะต้องมีความร้อนอย่างแน่นอนดังนั้นนดุจก็บอกได้เลยนะคะว่าความร้อนนะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าขึ้นน้อยมากๆแล้วการเล่นเกมไหลลื่นแล้วก็ smooth มากๆส่วนคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อตัวของ ROM จีนนะคะนดุจขอเตือนเอาไว้นิดหนึ่งแล้วกันว่าอย่างเครื่องนดุจเนี่ยเป็นตัว ROM จีนนะคะอย่างเช่นเกมที่นดุจตอนนี้กำลังเล่นอยู่แล้วก็มันไม่มีใน App Store นะคะก็คือตัวของ Cookie Run Kingdom นะคะที่นดุจเนี่ยเวลาที่ search เข้าไปเนี่ยจะไม่เจอ Cookie Run Kingdom แม้ว่าเราจะไปโหลด APK ออกมาจากตัวของ APK Pure ก็ตามแต่นะคะแต่ว่าเวลาที่คุณอยากจะอัปเดตต่างๆนะคะคุณจะต้องมาอัปเดตจากใน APK Pure ตัวนี้นะคะไม่สามารถไปอัปเดตโดยตรงจาก Play Store ได้บางครั้งมันก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นั้นถามว่ามันเป็นปัญหายุ่งยากไหมก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจมันดังนั้นนดุจเนี่ยขออนุญาตพูดเผื่อคนที่ไปซื้อเครื่องนอกมาเลยก็แล้วกันนะคะว่าหากคุณเล่นเกมนะคะที่มีการติดตั้งนะคะ APK จากตัวของ APK Pure ก็ต้องมาอัปเดตตรงนี้เป็นหลักแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะมีแค่เกมนี้เกมเดียวนะคะที่มันไม่มีใน Play Store นะคะนอกนั้นเนี่ยก็จะมีใน Play Store ทั้งหมดนะคะสำหรับตัว ROM จีนมันจะเป็นตัวของ PUBG นะคะ Identity 5 หรือว่าจะเป็นROV LOL นะคะเกมดังๆทั้งหมดนะ Asphalt เนี่ยมีปกตินะคะจะมีแค่ Cookie Run Kingdom เท่านั้นเองเผื่อใครซื้อไปเล่นก็จะได้รู้กันนะคะว่ามันเป็นอย่างไรส่วน Cookie Run Kingdom นะคะนดุพูดไปใน Gaming Test แล้วว่ามันเป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องหนักมากๆเห็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนั้นเนี่ยนดุบอกเลยว่า Snapdragon รุ่นกลางๆเอาไม่อยู่สักรุ่นนะคะดังนั้นบอกเลยว่าใครอยากทดสอบประสิทธิภาพเครื่องตอนนี้เนี่ยลองกับ Cookie Run Kingdom เล่นไปสักเลเวล สัก2 map อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เข้าใจนะคะ2 map นี่คือเลเวล1แผนที่ที่2นะคะประมาณ20ด่านเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเข้าใจเองแหละว่าการกระตุกเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะคราวนี้ในเรื่องการเล่นเกมไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าจากการใช้งานของผู้ใช้จะมีความเห็นตรงกันว่า UI เขาเนี่ยยังมีความหน่วงช้าอยู่ในบางครั้งเหมือนกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเร็วกว่านี้หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบสนองได้เร็วเท่าที่ควรเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเร็วขึ้นแล้วนะคะเหมือนมีอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยไม่รู้อัปเดตอะไรมาเหมือนกันก็คือดูเหมือนจะเร็วขึ้นแต่ว่าตอนที่ดูแกะกล่องเนี่ยจะมีแบบช้ากว่านี้หน่วงกว่านี้หนืดกว่านี้เหมือนกันดังนั้นใครที่อยากจะซื้อตัวนี้เนี่ยนะคะแนะนำว่าตรงหน้า UI เนี่ยคุณควรจะเปลี่ยนมันให้มันไม่เป็น auto rotate หรือว่าหมุนอัตโนมัตินะคะมันจะได้แบบไม่มีอาการแบบนั้นนอกนั้นก็คือปกตินะคะเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าใช้งานทั่วไปไม่มีกระตุกเลยคือเครื่องประสิทธิภาพดีมากยอดเยี่ยมจริงๆต่อมาในสรีระของเขาท่านผู้ชมตัวลำโพงที่วางไว้ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นลำโพงที่เสียงดังแล้วก็แรงที่สุดนะคะไม่แน่ใจว่าเสียงดีของแต่ละคนนั้นคืออะไรแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้เสียงที่มันแบบว่าใช้คำหยาบนิดนึงนะคะโคตรดังเนี่ยตัวเนี้ยคือมันโคตรดัง มากๆ คือเสียงแบบจะดังไปไหนดังแบบนดุจว่าเปิดชั้น 3 ชั้น 1 ได้ยินอ่ะมันดังจริงๆนะคะลำโพงตัวนี้เสียงก็ออกมาเด็ดดีด้วยดังด้วยแต่ยังออกมาเป็นย่านแหลมซะเยอะเปิดดังไม่มีเสียงแตกไม่มีแหลมบาดหูจนแบบโอ๊ยฉันฟังไม่ได้แบบนี้ไม่มีดังนั้นบอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะมันเสียงดีมากเลยลำโพงอ่ะคือนดุจชอบแต่ว่าความกลมกล่อมเนี่ยนดุจว่า ROG Phone 3 เสียงกลมกล่อมกว่านะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลำโพงดังด้วยนะคะแล้วก็มันดังอ่ะ อาจจะกลมกล่อมน้อยกว่าแต่ดังกว่าแน่นอนนะคะแต่ ROG Phone 3 ก็ไม่ได้เบานะคะนั่นก็ดังสนั่นบ้านแตกเหมือนกันสมเป็น gaming phone แต่ว่านดุจว่าตัวนี้เสียงดังกว่านะคะลำโพงเสียงดีเลยแล้วเขายังมีการปรับเสียงในระหว่างที่เราเข้าไปเล่นเกมอีกด้วยนั่นเองนะก็คือทำมาดีมากเลยดีกว่าที่คิดนะคะเพราะตอนแรกนดุจคิดว่า Lenovo เนี่ยห่างหายไปจากวงการสมาร์ทโฟนซะนานกลับมาอีกรอบนึงเป็น Legion Duel แบบนี้ดีกว่าที่คิดเหมือนกันเนาะต่อมานะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพซึ่งเกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช้แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย gaming phone ไม่ใช่ไก่กานะคะเดี๋ยวนี้ gaming phone เนี่ยกล้องเนี่ยดีหมดเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะถ่ายออกมาเนี่ยเอาเป็นว่านดุจพึงพอใจกับคำว่า gaming phone ที่ไม่เน้นกล้องกันแล้วกันทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะมากๆทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยและตำแหน่งของกล้องนะคะที่อยู่ตรงกลางนะคะแบบนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยเวลา stream นะคะมันดูแล้วแบบเราไม่ต้องแบบหน้าเอียงหรือว่าหน้าอะไรอันนี้เนี่ยดุจชอบมากๆการทำกล้องหน้าแบบนี้ออกมานะคะถือว่าเข้าท่ามากๆสำหรับคนที่ต้องการจะ stream ผ่านทางตัวโทรศัพท์โดยตรงเลยนะคะอันนี้เนี่ยเขาก็สามารถใช้ตรงนี้ในการที่จะเป็นกล้องหน้าให้กับเราได้อันนี้คือ MVP ของเครื่องนี้เลยคุณผู้ชมยอดเยี่ยมและกล้องหน้าดีพอที่คุณจะ stream ได้ทุกสภาวะแสงยกเว้นปิดไฟเท่านั้นเองนะคะปรบมือเลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจนน่าเหลือเชื่อนะคะแล้วก็เรื่อง UI เนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปในตอนที่เราทำแกะกล่องนะคะว่าน่าดูว่าเขามีความละเอียดในการทำ UI พอสมควรเลยนะคะการครอบทับด้วยตัว CUI แบบนี้นะคะการ loading ต่างๆมีโลโก้ของ Legion การใช้กล้องมีโลโก้ของ Legion หรือว่าการทำอะไรต่างๆเนี่ยจะมีโลโก้ของ Legion หมดแม้กระทั่งปิดเปิดก็ยังมีโลโก้ของ Legion อยู่แบบนี้นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็ปรับแต่งตัว UI มาอย่างละเอียดไม่ใช่ว่าทำสเปคแรงๆมาเปลี่ยนหน้าตาไอคอนนิดหน่อยเฮ้ฉันมี UI เป็นของตัวเองมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมันดีกว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยทีเดียวการปรับตั้งค่าต่างๆคุณผู้ชมจากด้านบนนะคะตรงนี้จะคล้ายๆ Pure Android หน่อยแต่ว่านดุจว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันมีธีมมีอะไรอัปเดตขึ้นมาได้เจ๋งๆเนี่ยนดุจว่ามันทำให้ดูละเอียดยิ่งกว่านี้แต่โดยรวมๆถือว่าชอบมากๆนะคะถือว่าชอบมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้อีกหนึ่งสรีระที่เจ๋งมากๆนะคะก็คือด้านล่างนะคะจะมี USB Type C เนี่ยเอาไว้เสียบชาร์จแบตเวลาเราเล่นด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัว ROG Phone 3 นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัว USB-C อันหนึ่งเหมือนกันนะคะเผื่อใครที่อยากจะเสียบเป็นหูฟังนะคะก็เสียบจากตรงนี้โดยเขาจะมี dongle เนี่ยแถมมาให้ในกล่องใครอยาก stream เกมนะคะตัวนี้ USB เนี่ยเป็นเวอร์ชัน3นะเราสามารถ stream เกมผ่านทาง Type C to HDMI ได้ด้วยนะคะก็สามารถ stream เกมออกไปได้แบตเตอรี่นะคะนดุจว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ gaming phone เลยคือไม่ได้ลดเร็วเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ลดช้าเกินไปเพราะว่าด้วยความที่เครื่องมันแรงมากเนี่ยดังนั้นจะมาบอกว่าโอ้โหเล่นได้นานสุดๆอันนี้ก็จะเวอร์ไปแต่มันอยู่ที่เกมที่คุณเล่นแต่แบตไม่มีทางหมดเร็วแน่นอนนดุจเชื่อว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มคนที่ใช้ Lenovo Legion เนี่ยมาดูคลิปนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยนดุจว่าโดยรวมๆนดุจว่าเขาจะต้องพอใจ ในประสิทธิภาพของตัวเครื่องนี้เนี่ยมากๆ การจ่ายเงินให้กับเครื่องนี้สำหรับนดุจถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยนดุจต้องใช้เครื่องนี้ต่อไป ในฐานะ gaming phone สักหนึ่งเครื่องนดุจบอกเลยว่านดุจไม่เสียดายเงินเลย แม้แต่บาทเดียว จอภาพที่ดูแล้วมันสวยมากนะคะ คือมันทำให้เราสบายตามากๆในเวลาที่มอง แม้ว่า ROG Phone 3 จะปรับได้หลากหลายและเยอะมาก แต่นดุจกล้าพูดเลยว่าจอตัวนี้เนี่ยสบายตามาก อีกตัวนึงคือ Red Magic 5S เนี่ยก็สบายตามาก แต่ตัวนี้สีสันมันกำลังดีเลยคุณผู้ชม มันดูกลมกล่อมมากๆในสีสันของเขา แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมนะคุณผู้ชมของตัวเครื่องต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันดีอ่ะเราชอบมากๆเลย การทำตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะคุณผู้ชมแต่จะบอกเลยนะว่าคุณไม่ต้องไปเปิดก็ได้ คือเล่นปกติเนี่ยไม่ต้องไปทำไอ้ Legion Realm สักอย่างเดียวนะคุณผู้ชมมันก็ไหลลื่นมากๆ จนไม่รู้จะต้องแบบไปปรับตั้งค่าอะไรอีกแล้วคุณผู้ชม ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะสำหรับ Gaming Phone จากทาง Lenovo นะคะตัวนี้ก็โดยรวมนะคะน่าดูว่าเป็น Gaming Phone ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ตอนนี้เนี่ยจะปะทะกันระหว่าง ROG 3 Red Magic 5S หรือว่าตัวนี้เนี่ยน่าดูว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมแทบจะไม่ต่างกันนะคะแต่ว่า ROG 3เนี่ยจะได้เปรียบในอุปกรณ์เสริมที่เยอะมากๆเลยนะแบบมหาศาลมาก อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบ full option เต็มเซตเนี่ยคุณต้องไป ROG แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้แบบทั่วๆไปอ่ะเล่นเกมเฉยๆเนี่ยนดุจว่าตัวนี้เนี่ยดีพอที่คุณจะลงทุนเงินคุณไปทุกบาทแน่นอนนดุจมั่นใจเลยว่าคุณจะชอบมันนะคะ แต่ว่าเรื่องงานวิดีโอนี่เป็นจุดพิจารณา งานวิดีโอเขาไม่สามารถอัด 4K 60 ได้ อัด Full HD 60 ก็ไม่ได้เหมือนกันนะใครที่ซีเรียสว่าจะเอาไปใช้เป็นเครื่องหลัก แล้วก็อยากจะทำวิดีโอด้วยอะไรด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นจุดพิจารณากันแล้วกันว่ามันสำคัญกับคุณผู้ชมมากขนาดไหนในเรื่องของกล้องถ่ายภาพ แต่ถ้าภาพนิ่งเนี่ยคือทำมาได้ดีมาก โดยรวมได้ดูให้ 9 เต็ม 10 เลยนะคะ ก็ยังคิดว่าไอตัววิดีโอหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันน่าจะจัดมาให้เต็มกว่านี้สักนิดหนึ่งนะคะ นอกนั้นคือสมบูรณ์แบบแล้วก็ชอบมากๆ นี่คือรีวิว Lenovo Legion นะคะนดุจเชื่อว่าทุกคนดูคลิปนี้จบ คงจะกำเงินไปซื้อ Lenovo Legion กันหลายคนแน่ๆนะคะ ก็ตอนนี้นดุจได้ข่าวนะคะว่าเครื่องศูนย์ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ที่ศูนย์บริการนะคะ เหมือนจะ co กับโอเปอเรเตอร์ค่ายหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าอันนี้นดุจเป็นเครื่องนอกนะคะ ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ล่ำลาเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อก็แล้วกัน เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย